ทางคุณสุรพงษ์เลาหะอัญญาผู้อำนวยการใหญ่สายธุรกิจ Move และกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือว่า BTSC นะครับซึ่งก็อยู่ในเครือของ BTS Group Holdings ก็เปิดเผยนะครับกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจว่าบริษัทนั้นได้รับแจ้งจากทางกรุงเทพมหานครหรือว่ากทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะมีการชำระเงินนะฮะชำระหนี้ค่าจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงก็คือในส่วนของสัญญางาน โอ แอนด์ เอ็ม จากโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งสภากทมนะครับได้ให้ความเห็นชอบจ่ายขาดเงินสะสมจำนวนไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเก้าล้านห้าแสนสามพันแปดร้อย บาทนะครับได้ภายในสัปดาห์นี้ซึ่งเร็วที่สุดก็คือวันนี้
อ่าวันนี้
นะยี่สิบสี่
ครับ
ธันวาคมเดี๋ยวรอดูนะฮะสักช่วงบ่ายๆจะมีข่าวดีหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าการรับชำระหนี้ในครั้งนี้เนี่ย BTS จะมีการนำไปชำระหนี้ที่ครบกำหนดก่อน ส่วนที่เหลือนะฮะก็จะเก็บเป็นเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทไว้สำหรับจ่ายหนี้ที่เหลือต่อไป ซึ่งผลจากการได้รับชำระหนี้จากกทม ก็จะส่งผลทำให้หนี้สินต่อทุนหรือ ดี อี ratio นะครับของ BTS เนี่ยลดลงเหลือต่ำกว่า สอง เท่า ขณะเดียวกันหนี้จากงาน โอ แอนด์ เอ็ม ส่วนอื่นๆนะฮะที่เหลืออีกประมาณสัก สามหมื่น ล้านบาท BTS จะมีการเดินหน้าเจรจากับกทม ในเร็ววันนะครับหลังจากที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาทมาตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
ก็เป็นสัญญาณที่ดีพี่สุประชัยเพราะ
ฮะ
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ที่จ่ายเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นการจ่ายสำหรับสัญญาที่สิ้นสุดลงในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วมันก็มีในส่วนของการไปฟ้องร้อง
ครับ
เพิ่มเติมเนื่องจากกทมเองก็ผิดนัดชำระต่อ BTS ก็คือระหว่างปี
ครับ
หกสี่ มาถึงปี หกห้า
อ่าใช่
อันนี้เรื่องเนี่ยอยู่ในศาลชั้นต้นแล้ว
ครับมูลหนี้ประมาณสักหนึ่งหมื่นหนึ่งพันล้านบาท
อันนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาแต่มันก็ไม่ได้จบเพียงเท่านั้นไงเพราะมันก็จะมีก้อนจากปี
ใช่ ครับ
หกห้า
อือฮึ
ที่ดำเนินมาจนถึงปัจจุบันอีก
ใช่
ซึ่งมันคิดหลงโจ้งสละตะกันออกมาแล้วเนี่ยมันประมาณสัก สามหมื่น ล้าน
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
คือไอ้ก้อนหลังเนี่ยมันยังไม่มีดอกเบี้ยเพราะมันยังไม่ถึงคิวผิดนัดชำระ
อ่าใช่
แต่ก็นี่ไงฮะพอมันมีการจ่ายก้อนแรกออกมาเพราะทั้งหมดเนี่ยมันอยู่บนเนื้อหาของสัญญาฉบับเดียวกัน
อืม อ่าใช่
แค่แบ่งห้วงเวลา
ครับอืม
ถูกไหมฮะก็คือถ้าห้วงเวลาไหนมันครบกำหนดชำระแล้วกทมไม่ได้รับชำระอันนี้
อ่า
BTS เขาก็ไปฟ้องร้องเป็นคดีความ
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะว่าผิดนัดชำระก็คือเป็นการละเมิดสัญญาฉะนั้นด้วยสัญญาฉบับเดียวกัน
อือฮึ
วิสัยของการละเมิดก็เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเนื้อหาสาระมันเหมือนกันทั้งหมด
อือฮึ
ฉะนั้นก็น่าสนใจว่าถ้าจ่ายก้อนนี้เสร็จแล้วมันจะใช้เป็นบรรทัดฐาน
อือฮึ
ใช่ไหมฮะในการจ่ายก้อนต่อๆไปได้เลยหรือไม่โดยไม่ต้องมีการไปฟ้องร้องให้เสียเวลาและที่สำคัญ
ครับ
ไอ้เสียเวลาเนี่ยไม่พอ
อ่าฮะ
เวลาที่เสียไปยิ่งเสียมากเท่าไหร่นั่นหมายถึงดอกเบี้ยที่กทมจะต้องจ่ายมากขึ้นเท่านั้น
อืมอืมใช่
ตรงนี้มันก็เป็นภาระต่ออะไรฮะภาษีประชาชนอีก
ใช่แล้วใช่แล้วเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยดีดลูกคิดออกมาประมาณเจ็ดล้านบาทต่อวัน
อืม
ต่อวันนะฮะเจ็ดล้านบาทต่อวันนะครับ
อ่ะก็เดี๋ยวรอนะฮะวันนี้จะได้รับเช็คหรือเปล่าแต่ถ้าวันนี้ไม่ได้ก็คงไม่เกินสัปดาห์นี้แล้วหลังจากรับเช็คไปเดี๋ยวจะมีการเจรจาถอนเรื่องออกจากศาลไหมสำหรับก้อน
นะฮะ ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้าน
อ่า
แล้วก็ไปทำการชำระกันให้เรียบร้อยไม่ต้องรออีกต่อไปเพราะยิ่งรอก
ครับ
็ยิ่งเสียดอกเบี้ยแพงขึ้น
ใช่
นะแล้วบรรทัดฐานมันก็มีอยู่แล้วว่าเป็นหนี้
อืม
วิธีการเดียวที่จะเคลียร์หนี้ได้ก
ครับ
็คือต้องเอาเงินมาจ่าย
อ่าเอาเงินมาจ่ายครับ
มันก็ชัดเจนตรงไปตรงมาตามนั้น
อ่าอ่า
ถูกไหมฮะแล้วก็เนี้ยเป็นคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดงั้นมันก็สามารถที่จะใช้เป็นบรรทัดฐานได้โดยที่ไม่ต้องไปตีความอะไรกันเพิ่มเติมอีกแล้วนะ
ครับ อืม ใช่ใช่แล้วก็ไอ้ส่วนที่เหลือนะครับอย่างคุณราฮะล่าสุดยังมีความเคลื่อนไหวจากสภา สมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะว่าหรือว่าสกนะครับอย่างคุณณภาพลจิรกุลนะครับสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับเขตบางกอกน้อยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาปัญหาของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับก็มีการเปิดเผยกับทีมทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่า ได้มีการหารือกับนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่ากทมแล้วนะครับเกี่ยวกับแนวทางการชำระหนี้ โอ แอนด์ เอ็ม ในโครงการรถไฟฟ้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนที่เหลือนะครับโดยคาดว่าจะนำเรื่องดังกล่าวเข้าหารือในสภากรุงเทพมหานคร สมัยสามัญนะครับในเดือนมกราคมปีหน้า
อืม
ก็คือเดือนหน้านี้แล้วนะครับโดยเป็นการโดยเป็นค่าจ้างเดินรถที่ บี ที เอส ซี ได้ยื่นฟ้องเพิ่มเติมนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนปี หกห้า ซึ่งปัจจุบันอยู่ในกระบวนการของศาลชั้นต้นนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาทซึ่งเป็นยอดหนี้ค้างจ่ายค่าเดินรถและก็ซ่อมบำรุงโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนต่อขยายเส้นที่หนึ่งและก็สองนะครับตั้งแต่มิถุนายนปี หกสี่ ถึงตุลาคมปี หกห้า รวมทั้งยอดหนี้ค่าจ้างการเดินรถนะครับและซ่อมบำรุงโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวส่วนต่อขยายทั้งหนึ่งและสองนะครับงวดตั้งแต่พฤศจิกายนปี หกห้า ถึงมิถุนายนปี หกเจ็ด อีก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบสาม ล้านบาทที่ไอ้ก้อนนี้ยังไม่ได้มีการไปฟ้องศาลนะครับ
อืม
นะฮะ นอกจากนี้ฮะทางบอร์ดวิสามัญนะครับก็เพื่อการศึกษาโครงการรถไฟฟ้าสีเขียวก็ยังแนะนำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยนำเงินที่ได้จากการจากค่าโดยสารสายสีเขียวส่วนต่อขยายมาชำระหนี้ค่า ที่ค้างชำระให้กับ BTS ทุกเดือนจากเดิมที่มีการค้างชำระหรือจ่ายไม่ครบตามสัญญานะฮะอันนี้ก็จะมีสภาเขาก็เคลื่อนไหวนะปีหน้ามกราคมก็จะมีการหารือกันว่าไอ้ก้อนที่เหลืออีกประมาณสัก
อืม
สามหมื่น กว่าล้านเนี่ยจะจ่ายเลยให้จบสิ้นได้ไหมเพราะมันไม่ต้องแบกรับดอกเบี้ยต่อไปนะครับ
ก็นั่นแหละฮะตรงนี้น่าจะเป็นประเด็นหลักก็คือทางคณะกรรมการวิสามัญเพื่อการศึกษาปัญหาเรื่องของสายสีเขียวเนี่ย
อืม ครับ อืม
ก็คงจะให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับเรื่องของภาระดอกเบี้ย
ใช่
ที่กทมพึงจ่าย
อืม
ตามเงื่อนไขของสัญญาใช่ไหมหากว่ามันมีการผิดนัดชำระหรือว่ามีการจ่ายล่าช้าอะไรออกไปฉะนั้นก็ในฐานะของประธาน
ครับ
คณะกรรมการที่ศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ในฐานะของสภาสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ยก็เลยมีการหารือกับผู้ว่า
ครับ ครับ
ว่าเออก็ในเมื่อ อย่างกรณีของเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้าน
อืม
ใช่ไหมฮะศาลปกครองสูงสุดก็มีคำพิพากษาออกมาเป็นที่สุดแล้วเป็นที่สิ้นสุดแล้ว
ครับ ครับ ฮะ
มันก็น่าจะยึดโยงเป็นมาตรฐานได้แล้วก็อย่างที่บอกไงไอ้ส่วนที่เหลือก็จะได้ทยอยชำระไป
ใช่
ไม่ต้องให้มันเกิดภาระดอกเบี้ยผูกพันขึ้นมา
ครับ
ทีนี้มีเสริมเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของ BTS เองเนี่ย ก็ส่งสัญญาณว่าพร้อมจะเจรจากับภาครัฐนะครับกรณีซื้อคืนสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวสายสีชมพูและสายสีเหลืองหากได้ราคาที่เหมาะสมตามนโยบายรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายอย่างไรก็ตาม แม้จะมีการขายสัมปทานไปแล้วนะครับบริษัทเองก็จะยังคงรับจ้าง งานเดินรถอยู่ซึ่งก็จะแปรเปลี่ยนมาเป็นรายได้ที่แน่นอนสม่ำเสมอ
อืม
นะก็ไม่ใช่เป็นคน
ครับ
operate คือไม่ใช่เป็นคน ลงทุนและ operate เองอีกแล้วก็คือขายสัมปทานคืนให้กับรัฐไป
อา ใช่
แล้วตัวเองเนี่ยก็มารับจ้างเดินรถ
ครับ
รับจ้างซ่อมบำรุง
อาใช่
นะมันก็กลายเป็น recurring income ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝ้าของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ก็กล่าวนะครับว่ารัฐเองเตรียมจะมีการตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่อซื้อสัมปทานรถไฟฟ้าคืนจากเอกชนที่รับสัมปทานอยู่ในปัจจุบัน ก็จะมีสายสีน้ำเงินสีชมพูสีเหลืองสีส้มที่ยังมีอายุสัมปทานเหลืออีกกว่า ยี่สิบ ปีนะยกเว้นตัวของสายสีเขียวที่ปัจจุบันนั้นเหลืออายุอีกประมาณ ห้า ปีเพียงเท่านั้น
อืม ครับนะฮะอันนี้ก็ดูแล้วตามไทม์ไลน์ของเรื่องของการซื้อคืนเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยกระบวนการอยู่ในเรื่องของการร่างกฎหมาย
อืม
นะฮะขึ้นมานะครับในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรบตั๋วร่วมหรือว่าพรบอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับก็ตามไทม์ไลน์ของรัฐบาลก็ประเมินไว้นะครับว่าจะเสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนนี้นะครับเรื่องของ กฎหมายต่างๆที่จะมารองรับการซื้อ ในแง่ของสัมปทานรถไฟฟ้าต่างๆคืนนะครับพอหลังจากนั้นปุ๊บก็จะเข้าในแง่ของว่าเอ๊ะแล้วเงินที่ซื้อจะเอามาจากไหนนะครับอันนี้ก็มีแนวคิดในเรื่องของการจัดตั้งกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะครับตรงนี้เข้ามาเพื่อรองรับการซื้อคืนแล้วก็แน่นอนนะครับว่าตามนโยบายคือ ยี่สิบ บาทตลอดสายทุกสายทุกสีของรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ
ล่าสุดทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะก็ได้มีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายของหุ้น BTS นะครับจากเดิม ห้าบาทห้าสิบห้า สตางค์ ห้าห้าห้า นี่นะ
ครับ
ขึ้นมาเป็น หกบาทสี่สิบเก้า สตางค์ก็คิดเป็นอัพไซด์จากราคาปัจจุบันอยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรุงศรีเขาก็ระบุนะครับ according to local newspaper บี เอ็ม เอ is likely to pay BTS for past โอ แอนด์ เอ็ม services amounting to fourteen point five billion baht this week นะ ก็ เป็นการอ้างอิงนะฮะข่าวที่เรามีการนำเสนอในวันนี้ด้วย
อา
ซึ่งก็ทางกรุงศรีเองก็มองนะฮะว่าหลังจากที่ได้รับชำระเงินก้อนนี้ไปแล้ว ก็น่าจะเป็น sentiment ที่ดี ที่มีโอกาสฮะว่า BTS จะได้รับชำระ ก้อนอื่นๆ ตามที่เรานำเสนอเนี่ยต่อไปได้ในอีกไม่ช้า
ครับ อืม
อ่ะก็แน่นอนมันจะไปปลดเปลื้องภาระหนี้สินของ BTS ลงนะก็ทำให้ภาระในการจ่ายดอกเบี้ย
อา
ก็ลดลงตาม
ใช่
ใช่ไหมฮะก็ตัวเบาขึ้นแหละ
ครับ <chuckles> ตัวเบาใช่ๆ
ดังนั้นไอ้กำไรที่ได้มาจากการทำมาหาได้
อืม
มันก็ได้เฉิดฉายในบรรทัดสุดท้ายได้มากขึ้น ไม่งั้นทำมาเท่าไหร่
ครับ <chuckles>
ดอกเบี้ยเนี่ยคือก่อนจะไปถึงบรรทัดสุดท้าย สมมติtop line มา revenue มาแล้ว
ครับ
นะฮะต้นทุนมีเท่าไหร่อาหักไป ทีนี้กว่าจะไปถึงบรรทัดสุดท้าย มันมีไอ้บรรทัดดอกเบี้ย
อือฮึๆ
ที่มันดักเก็บค่าตงอยู่
อาๆครับ
ใช่ไหมฮะงั้นไอ้ผลประกอบการเนี่ยรายได้มันเท่าไหร่หักค่าใช้จ่ายไปแล้วหักต้นทุนนู่นนี่นั่นไป เจอดอกเบี้ยตัดออกไปอีกโอ้โหกว่าจะลงไปถึงบรรทัดสุดท้ายได้
อืม
มันก็ร่อยหรอ
อามันร่อยหรอลงไปนะครับนะฮะ
ประมาณนี้นะฮะก็กลับมาอยู่ในส่วนทรงองค์เอวที่ดูดีขึ้นเช้านี้หุ้นบวกไปประมาณสัก
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
สำหรับ BTS